ไอ้ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว เชียร์ เครื่องก็อาจจะแหลกหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเกียนทะเลทรายสี่ธรรมดานะคะ เกียนกันนะคะ จะทำเป็นแบบเออต่อให้พวกมันสามเกมเนาะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็ไปดูกันนะคะ แล้วก็จะไปทำคนเดียวนะคะ แล้วก็จะดูว่าทำไม เพื่อนแบบเออแบบอะไรวะ เพื่อนจะหัวร้อนหรือเปล่าทำไมทีมไม่แพ้อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พูดมั่วอะไรกันนะ <laughs> ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ ก็ นานแล้วนะอืมดูดิค่ะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วก็แรงก็ขึ้นเยอะนะคะ เอา อุตส่าห์จะให้อวดดูซะหน่อย ช่างมันเถอะ เปิดเสียง เสียงเบาเกิน โอเค นะคะไปกับน้องน้องเบบีแม่ฝากให้ เอ่มฝากให้เจนดูนะคะ แล้วก็อยู่ในช่องเอ่ม JEN TOB FAMILY นะคะ ลืมบอกชื่อ เออ เอ้ย เดี๋ยวก่อน อูกูบาละอืมช่างมันเถอะ <laughs> มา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 เล่นกัน เอ้ย ยังไม่ได้เล่นดิ ต้องยืนสิอู อืม ต้องยืน อย่าลืม อย่าลืม เราทำเป็นเหมือนเน็ตหลุดนะคะ เน็ตหลุดตอนแรก ดูกันนะคะว่าเพื่อนจะชนะหรือเปล่า ก็ขอให้เพื่อนชนะก็เถอะเนาะ หรือว่าเราจะไปช่วยเพื่อนแบบเออเหมือนคนเน็ตหลุดกันนะ แต่เพื่อนก็เก่งอยู่นะ ดูสิ อืม ดูสิ ทำเป็นเหมือนเน็ตหลุด เนี่ยขอเก็บปืนก่อน ด่านนี้ต้องเก็บปืนแป๊บ อืม เอา โอเค อ้าว ก็อย่างน้อยเรามีตังค์เป็นหนึ่งพัน เก็บตังค์ไว้ซื้อ อืม ได้ตังค์มาฟรีๆ เอาอะไรดีทุกคน ลูกซองไหม เออ เมื่อกี้กูว่ากูจะไปนี่เขาหน่อย ไม่ทันแล้วนะ ไม่เถอะนะ ช่างแม่งเลย หมดเลยตังค์ อืม เพื่อนก็ไม่ได้ไก่นะ เบอร์สามอะ ก็แค่แต่งไก่ ก็ดูฝีมือมันสิ อืม อ้าย โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ยังได้แค่หนึ่งคิว มันต้องเก็บลูกซองเราแล้วแหละ อยากให้มันชนะนะ เออเจ๋ง เจ๋งมาก เก่ง เก่ง เก่งมากเลยเพื่อน เอาเอาปืนอะไรดีอ่ะ ปืนนี้เนาะ ใช้ตังค์เกือบหมดเลย ดู เครื่องก็แหลกเกิน เครื่องแหลกเกินอ่ะคุณ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะ โอ้ย เพื่อนจะใช้แต่ปืนนั้นเนาะ แต่ปืนนั้นเลยไม่รอดเลยนั่นอะ ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่อ่ะปืนนั้นมันไกลๆยังไงไม่รู้สำหรับเรานะ แต่สำหรับเพื่อนแล้วคงไม่ไกล โอ้โหทำไมน้ำศพโอ้โหเลือด เลือด เอา ดูอยู่แต่ข้างบนให้ อยู่แต่ข้างบนนี่นะ โอ้ยยังไม่ได้เลยกระโดดไม่ทันหรอก โอ้ย เครื่อง แตกหมด อืม จะขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไม โอ้ยเครื่องมันก็แหลกเกิน ซาตารีน่า เอาปืนอะไรดีอ่ะ เอาลูกซองเนาะ เครื่องแหลกเกินอ่ะทุกคน ไม่ชอบเลย แหลกจะบอกยังไงไม่รู้แล้ว อะไรน้องเบบีอะไรน้องเบบี อะไรน้องเบบีอะไรน้องเบบี ทุกคนน้องมา โอ้ย เอาทุกคน บาป แต่ จะไปช่วยเพื่อนแล้ว ใส่ชุดตึงแต่ไม่ตึงนะ จะแตกก่อนคนแรก อย่าแตกก็ละกัน ดักหลัง เพื่อนดักหลังมาแล้ว โถ่ ไง ประมาณประมาณ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมาช่วยหน่อย ช่วยด้วยช่วยด้วย อู้ อืม รอมันชุบกันนะ โอ้ ไอหามาล่ะ เน็ตกูก็ เหี้ย สัตว์ อะไร แล้วก็ปืนเธอ ก็ไม่ได้ใช้มันหามาเลย ทุกคนก็ขอกลับสวัสดีนะบ๊ายบาย